ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเดินไป ยังเป้าหมายครับ ที่จริงผมไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายที่เราจะไปคือที่ไหน เดี๋ยวไปเราก็จะรู้เอง ดอยอินทนนท์ครับ พันไม้เพียบ <laughs> Let's go. ที่เดิน เดินเอามือล้วงกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่อินดี้อะไรหรอกนะครับ แต่เพราะมันหนาว อุณหภูมิประมาณ 1-2 องศานะครับ รู้ละ มาห้อง